<laughs> สวัสดีครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ PAi SGM เมื่อกี้กล้องมันหลุดนะครับ ก็มาต่อคลิปนี้แล้วกันเนาะเป็นลุ่มน้ำปาย วันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2568 มาฝายนะ มาฝายตรงนี้ ตรงนี้เป็นฝายนะครับ PAi SGM มาก็พามาชมลุ่มน้ำปายนะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ส่วนนี้ก็น้ำปายน้ำตรงนี้นะ น้ำเย็นๆตรงนี้ก็ไหลไปที่บ้านน้ำรูนะ บ้านน้ำรู ไหลไปพื้นที่เกษตรกรรมนะฮะฟังเสียงนะฟังเสียงสายน้ำครับ สวยมากเลยครับ น้ำเย็นดีมากเลยฮะเห็นไหมน้ำเย็นซ่าซ่าเลย บรรยากาศดีมากเลยครับ สุดยอดเลยอ่ะ อยากตั้งกล้องตรงนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอตั้งกล้องก่อน บรรยากาศดีมากเลย อยากจะเก็บบรรยากาศอะที่เรามีส่วนร่วมเข้าไปด้วยครับ ป่า SGM เนาะ <laughs> เมื่อกี้ไปเล่นน้ำตกหมอแปลงมาแล้วนะ ก็ ลงแต่เท้าแล้วกันนะเดินก็ระวังหินลื่นนะครับ ก็มาเดินป่า สูดอากาศบริสุทธิ์ชพันนะ ล่องแก่งสายน้ำปายอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของลุ่มน้ำปายนะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมก็เก็บมีโอกาสแวะมานะ ผมก็มา นานๆมาทีนะ เก็บบรรยากาศเหล่านี้มาให้ชมนะ เดี๋ยวผมมีที่ตั้งกล้องละนะ บรรยากาศดีมาก สุดยอดมากเลยบรรยากาศอะ บรรยากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมเก็บภาพเล็กๆน้อยๆนะ โอเคครับ ก็เก็บบรรยากาศโดยประมาณนะ ก็เป็นลุ่มน้ำปายนะครับผม ในส่วนของ หลังทะเลหมอกยุนไหลนะครับ เข้ามาตรง ร้านอาหารก่อนถึงบ้านยะโปซ้ายมือนะ เลยบ้านหมอแปงมานิดนึงนะ ก็เข้ามาชมบรรยากาศ น้ำตกใสน้ำใสๆนะฮะใสมากเลยครับดูสิ ก็หลังปีใหม่นะ มีโอกาสก็เข้ามานะครับ มาดูปริมาณน้ำอุปโภคบริโภค สำหรับบ้านน้ำรูนะอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ก็ไหลลงไปที่ ห้วย ไม่แน่ใจว่าห้วยอะไร แต่เส้นนี้มันจะเป็นเส้นที่3นะครับสำหรับลุ่มน้ำปายอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ ก็ไหลลงไปยังที่บ้านน้ำรู ก็หล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมนะ หล่อเลี้ยงผู้คนนะ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม เราไปดูมะเดื่อกันนะมะเดื่อ อันนี้มะเดื่อนะกินได้นะครับอันนี้ลูกมะเดื่อ ต้นมะเดื่อครับโอ้ว้าว สวยงามมากเลยฮะนี่ต้นมะเดื่อนะมะเดื่อป่านะครับ ก็กินได้ครับอันนี้ก็ถ้าเป็น อาหารแต่ว่าไม่รู้จะกินยังไงก็กินได้นะสุกก็น่าจะอร่อยอยู่ ดูไฟป่าที่มันไหม้ครับเห็นไหมฮะ ไหม้มานะอันนี้มะเดื่อนะ มะเดื่อนะครับ นี่เป็นมะเดื่อนะครับมะเดื่อ ดูมะเดื่อ นี่เป็นส่วนของมะเดื่อ อ๋อขอโทษ นี่ต้นมะเดื่อนะครับ นะลูกมะเดื่อนะครับเห็นไหมฮะที่มันตกลงมา เต็มเลย ก็ถ้าเราขึ้นไปเขาลูกนี้ก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ก็สำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ ก็ของเกษตรกรนะครับก็มีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ซึ่ง PAi SGM ก็ พามาชมนะ เป็นต้นน้ำนะครับผม ถ้าใครแวะมาปายมาน้ำตกหมอแปงก็แวะชมได้นะ แวะชมได้บรรยากาศเรียวมากเรียวมากเลยฮะ real time มากเลยครับ บรรยากาศดีมาก สุดยอดเลยฮะ ดูความสวยความใสของน้ำครับเห็นไหมฮะ สวยมาก อันนี้มะเดื่อ มะเดื่อนะครับนี่มะเดื่อ เห็นไหมฮะ นี่ต้นมะเดื่อนะครับเห็นไหมครับ มีลูกด้วยดูสายน้ำเห็นไหมครับดูสายน้ำ สุดยอดเลยฮะ กลับไปเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วฮะ เมื่อกี้เราถอดรองเท้าไว้ตรงไหน <laughs> เมื่อกี้ขออนุญาตถอดรองเท้าไว้นะโอ้ตรงนู้น เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ บรรยากาศสุดยอดมากๆน้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับพื้นหินก็ลื่นพอสมควร ก็เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะฮะ โอเคขอทุกท่านมีความสุขแล้วกัน PAi SGM เนาะ ขอบคุณที่ติดตามไปไหนมาไหนก็ขอให้มีความสุขนะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้มีความสุขครับมีความสุขนะมีความสุขกับ สิ่งที่เราทำนะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนปลอดภัยไว้ก่อนนะ safety first นะ เปิดไฟใส่หมวกนะสวมหมวกกันน็อกให้ด้วยนะครับผมขับรถก็มีน้ำใจให้กันและกันนะฮะ PAi SGM ขออนุญาตจากลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ